นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อิมินา
สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ก็ให้ป้าอวยพรให้ FC ทั่วโลก ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ FC ทั่วโลก จงสุขภาพแข็งแรง ทุกท่านก็ขอให้ทั้งลุงป้า ของครอบครัวก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ปู่รักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ ไปเลยวะ ไปเลย
ไปแล้วที่เจ้าอะไรนะ
มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดีร่ำรวยการงานที่ดี ร่ำรวยคนรักที่ดี ร่ำรวยแข็งแรงทุกท่านค่ะ
สาธุ
อวยพรใจให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ใจไม่ได้ยินเสียง มาไพลินมา
มาไพลินลูกมา มามาเข้าเฟรมลูกแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ ก็
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวป้าทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวมันจะหลายรอบเดี๋ยวมันจะหลายรอบ
อืม อ่ายกมือพวกเรา
โอเคพร้อมนะ
เอามามาไพลินมาลูกมา
โอเคทุกคนก็ จากแม่สาครนะคะแม่สาครก็อยากให้ป้าอวยพรแม่แม่ FC ทุกท่านทั่วโลกนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ สำหรับ อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้นะคะ ก็ขอให้แม่แม่ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดีร่ำรวยการงานที่ดีร่ำรวยครอบครัวความสุข มาก ๆ ที่ดีทุกอันเลยนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้จะบอกยังไงว่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้านะคะ ปีนี้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่า แล้วก็เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์บทเรียนก็แล้วกัน ปีหน้าก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งคุณพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองคาถาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเม็นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเม็นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเม็นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเม็นทินนีกกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละเม็นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแ
แม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย ทานเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเองรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อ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  สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่ นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายเพราะข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเห็นหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมีย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่ มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามการอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสิทธา แห่งแดน นอสุดท้ายเออ